มันเป็นความอึดอัดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสิ่งที่เราอยากจะรู้นะครับ อยากจะรู้ แต่ว่าไม่ได้รับการอธิบายจากผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยตรงหรืออธิบายจากคนที่รู้นะครับเราก็ยังเก็บความสงสัยไว้ในตัวเอง ก็ทำให้กลายเป็นจากความอึดอัดก็กลายเป็น ความเก็บกดประมาณนี้นะครับโดยเฉพาะ สิ่งสิ่งหนึ่งที่เราอยากรู้ในลายพิณในกลุ่มพิณ หรือว่าในจุดใดจุดหนึ่งที่เราได้ยินมาจากการที่เราได้เห็นอาจารย์เก่งๆท่านเล่นนะครับ ในลายพิณต่างๆนะแต่ว่าเราเก็บข้อสงสัยไว้โดยที่ไม่ได้รับคำตอบนะครับมันก็เลยกลายเป็นความกดดันนะครับวันนี้ผมจะมาคุยกันเรื่องของ การ ที่หลายๆ คนผมเชื่อว่าญาติพิณหน้าใหม่ของเราหลายๆคนโดยเฉพาะญาติพิณหน้าใหม่ๆที่เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ อยากจะรู้ว่าการเล่นเนี่ยเริ่มต้น เล่นพิณ หมายความว่าเราจะเข้าลายอะไรเนี่ย เราจำเป็นด้วยหรือที่จะต้องเล่นลายเริ่มต้น ลายที่เริ่มต้นก็หมายความว่าลายที่มันอยู่ ที่ผมเล่นที่ผมเอามาหัดกันอยู่เรื่อยๆ ผมบอกว่าต้องได้นะลายเริ่มต้นลายก่อนเข้าลายอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็สำคัญนะครับเล่นได้ก็ดี แต่ถ้าเล่นไม่ได้ หรืออยากจะแหวกแนวในการเล่นนะครับ ญาติพิณหน้าใหม่ของเราอาจารย์ญาติพิณหน้าใหม่ที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ให้รู้ไว้เลยว่าไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นที่ตรงลายเริ่มต้นเสมอไปนะครับ เราสามารถที่จะเข้าลายขณะที่เล่นดนตรีอยู่ฟังดนตรีอยู่เนี่ย เราสามารถที่จะเข้ามาในจุดที่มันเป็นเรียกว่า จุด ตรงไหนก็ได้ที่เข้าไปแล้วเพราะนะครับเอามาเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เราจะ ถ่ายคลิปกันแบบสดๆนะครับ ไม่ได้มีการซักซ้อมมานะครับ ผมไม่ได้ซักซ้อมมา ฉะนั้นผมจะจับจุดว่าตรงไหนที่น่าสนใจที่จะเข้า ขณะที่เราเล่นลายพิณเนี่ย เราจะเข้าไปได้เลย ไม่จำเป็นต้องมาเริ่มลาย เริ่มต้นนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเป็นแบบไหนบ้างนะครับ มันจะมีจุดหลักๆอยู่หลายจุดที่เข้าไปแล้วไม่ ผิดเพี้ยนนะครับ ถ้าเข้าไปแล้วเพราะใช้ได้เลยไม่จำเป็นต้องเข้าไปลายเริ่มต้น ลายเริ่มต้นนี่มันเป็นการขึ้นต้นให้มันเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือตาม step ของมัน แต่ถ้าเราจะเล่น improvise หรือเล่นด้นสดอย่างที่ผม มักจะเล่นอยู่บ่อยๆนะครับ ผมบางทีผมก็กระโดดกระชากเข้ามาข้างในเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ แต่ที่ผมเล่นข้างนอกให้ดู ให้ญาติพิณของเราหรือว่าอาจารย์ใหม่ๆเข้ามาดูเนี่ย ผมให้ดูเริ่ม step แรกๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเป็นตัวอย่างได้เท่านั้นเองนะครับ แต่จริงๆมันสามารถ กระชาก มือนี่เข้ามาข้างในได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็นตรงนี้เสมอไปนะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับว่าการเข้ามาลักษณะแบบนี้ เราจะเข้าแบบไหนแล้วเข้ายังไงให้มัน smooth หรือว่าให้สมดุลหรือว่าให้มันไม่เป๋ไม่เพี้ยนจนเกินไปนะครับ การเข้ามาข้างในการเล่น improvise เพี้ยนผิดไม่เป็นไรนะครับ เป็นปกตินะครับ ไม่ต้องกังวลว่ามันไม่เท่มันไม่หล่อนะครับ เอาเป็นว่าไม่หล่อไม่เท่นั่นแหละคือสไตล์ของตัวเองนะครับอ่ะ ดนตรีอย่างนี้นะครับง่ายๆ คีย์ A minor คีย์ A minor มีลามีนะครับ ถ้าจะเล่นด้วยกันนะครับ แต่ถ้าจะฝึกคีย์อื่นก็ไม่เป็นไร แต่ว่าให้จำจุดนะครับ จำจุดที่เข้ามาก็แล้วกันนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ ที่จะต้องตามแนวทาง ตามหนทางที่มันเป็นเขาทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่จำเป็น เราเข้าไปทางขรุขระรุงรัง เข้าได้เลย แต่ต้องวกกลับมาสู่ทางที่มันเป็นปกติ ให้ทันเวลาก่อนจะสายเกินไปก็แล้วกันนะครับ อ้าว เข้าแบบไม่คิดนะครับ อันนี้คือเริ่มต้นไม่ต้องสนใจครับ เข้าเลยครับลา แบบนี้นะครับ คือไปตรงข้างในแล้วค่อยมาเริ่มต้นก็ได้นะครับ หรือจะยองอยู่ข้างในอย่างเดียวก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ อ้าว ประมาณยองข้างในบ่ต้องไปสนใจข้างหน้านะครับ ขอบคุณด้วยครับ <laughs> เอาแบบเขาเอิ้นว่าขึ้นยอดไม้ตายคายอดไม้บ่ลงมาครับ ค้างอยู่พุ่นละเอิงเติงเลย อ้าว เข้าตรงไหนดี เข้าสุดเลยก็แล้วกันครับ ดูนะฮะ ขึ้นมาคือเก่าครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้ครับผม ก็คือเล่นอยู่เทิงได้ตลอดเวลาครับ จนสิจบพุ้น เฮาจั่งมาลงท่อนปกตินะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับ หลักการง่ายของการเล่นแบบอิมโพรไวส์ แต่ว่าเล่นแบบลักษณะที่ว่ากระโดดข้ามเข้ามาเลยนะครับ บ่จำเป็นต้องเริ่มต้นนะครับ บ่จำเป็นต้องเริ่มต้นนะครับ อันนี้ผมบ่เล่นกล้องใกล้ให้นะครับ เพราะว่าเล่นแบบนี้เล่นแค่ตัวอย่างซื่อๆนะครับ คลิปนี้ง่ายๆ ก็คือการเข้าตรงจุดไหนก็ได้นะครับ สิเข้าแบบใดก็ได้นะครับ ว่าหันเข้าลานะครับเนาะ ขณะที่เฮาหัดเล่นเนี่ยบ่จำเป็นต้องถูกต้องนะครับ เป็นการเข้าให้ถูกต้องซื่อๆนะครับ แต่ว่าการเล่นสลับนิ้วไปนิ้วมาเนี่ย อาจารย์บ่ต้องกังวลนะครับ จั่งใดการหัดเล่นพิณเนี่ย อย่าไปกังวลถึงความถูกต้องในการที่ขณะที่เฮาเล่นนะครับ หมายความว่าเล่นลักษณะของด้นสดนะ แต่ว่าคันเล่นตามลายของครูบาอาจารย์ต้องเล่นให้ตรงเป๊ะนะครับ นะ อันนี้คือเล่นอิมโพรไวส์นะครับ ลา เล นะครับ แค่นี้เองครับผม บ่มีหยังหลาย บาดกันยองเลยครับ แล้วแต่อาจารย์สิขุดอุปกรณ์ของอาจารย์มาเล่นกันแล้วกันนะ ขุดออกมาให้เบิด <laughs> ที่เฮาเคยหัดมานะครับ ใส่อยู่แถวนี้แหละครับ แล้วแต่นะครับ สลับไปสลับมาจนกว่าสิเมื่อยแล้วนะครับ จั่งลงไปพักผ่อนอยู่ข้างล่าง ให้มันถึงท่อนจบนะครับ ก็ลงโดยการจบนะครับ เพราะว่ามันจบตรงเทิงนี่บ่ค่อยได้นะครับ มันจบบ่ได้ มันจำเป็นต้องสุดท้ายต้องมาจบตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราสามารถเล่นตรงเทิงได้ตลอดเวลานะครับ กลับไปกลับมาได้ตลอดนะครับ บ่จำเป็นต้องว่ามันเล่นสองสามเทื่อต้องมาลงนี่บ่ มันบ่จำเป็นเสมอไปนะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับดุลพินิจในการขณะที่เฮาเล่น ขณะที่เฮาซ้อมเฮาเล่นตอนนั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเฮาต้องการว่าเฮาสิให้ดีไซน์การเล่นออกมาแบบไหนนะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวเฮาเองนะครับ บ่มีไผบังคับได้ ขณะที่เฮาอยู่กับพิณนี่นะครับ อยู่กับอาวุธคู่มือคู่กายเฮาเนี่ย เฮาเป็นใหญ่ที่สุดนะครับ บ่มีไผเป็นใหญ่เท่านี้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้แบ่งปันง่ายๆนะครับ อาจารย์เอาไปลองเบิ่งนะครับ ไปลองเบิ่ง อันนี้บอกแค่เทคนิคน้อยๆ เล็กๆน้อยๆซื่อๆดอกว่า บอกแค่แก้ปัญหาให้ ไขข้อข้องใจนะครับ สำหรับญาติพิณที่หลายๆคนที่เข้ามา แล้วก็บ่สามารถที่เล่นในลักษณะของการ บ่สามารถ บ่เข้าใจว่าเล่นทางในได้เลยบ่นะครับ นั่นแหละครับ ก็เลยบอกว่า อันนี้คือลักษณะแบบเนี้ย มีหลายคนหลายภาคนะครับ หลายคนหลายภาค หลายภาคส่วน ทุกภาคของประเทศไทย ถามเข้ามาว่า อาจารย์เล่นได้บ่ ประมาณเข้ามาข้างในจังซี่ครับ <laughs> ผมก็บอกตามสไตล์ของผมว่าเล่นได้ บ่จำเป็นต้องเสมอไปนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ง่ายๆนะครับ คลิปนี้ง่ายๆก็คือ ทุกภาคดูได้หมดนะครับ คลิปนี้ก็คือทุกภาคกันแหละ จริงๆ หลายๆ คนหลายๆ ภาคก็ดูคลิปผมเยอะนะ ดูในส่วนของการหัดต่างๆ ไม่ว่าจะใส่ผสมผสานภาษาหรือว่าภาษาเดียวก็ตาม ท่านก็ยังติดตามผมตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่า ขอบคุณหลายๆ นะครับสำหรับการติดตามทุกคลิป บางคนนี่ติดตามทุกคลิปเลยนะ ติดตามทุกคลิปแล้วก็คอมเมนต์ทุกคลิปเลยบางคนนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับสำหรับการติดตามนะครับ ขอให้ ญาติพิณหน้าใหม่ของเราไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ตามในประเทศไทยนะครับ หรือนอกประเทศก็ตามนะครับ ที่มาฝึกมาหัดเล่นพิณด้วยกันในช่องของ aen channel ขอให้ประสบความสำเร็จในการเล่นพิณทุกคนนะครับ อันว่าคลิปนี้แบ่งปันกันแค่นี้นะครับ อาจารย์ครับ อย่าลืมติดตามกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือต้องลากันไปก่อนนะครับ เวลาหมดแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ